สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ ปัญหาของ power bank นะครับที่เราได้ซื้อมาใช้งานเนี่ยแล้วเกิดปัญหาเรื่องของการเสียหาย บางทีเนี่ยเราใช้งานได้ไม่นานเลยนะครับตัว power bank เนี่ยก็เก็บไฟไม่ค่อยอยู่แล้วนะครับ ใช้แป๊บเดียวเนี่ยไม่นานเนี่ยก็ไฟหมด หรือเวลาที่เรานำมาชาร์จไฟนะครับมาเข้า power bank เนี่ยก็ชาร์จไม่เข้า อย่างก้อนนี้นะครับสีขาวเนี่ย มีความจุ สามหมื่น มิลลิแอมป์ส่วนตัวสีดำนะครับตัวนี้เสียแล้วนะครับ เล็กๆเนี่ยเดี๋ยวเขาเขียนความจุนะ ห้าหมื่น มิลลิแอมป์ตัวนี้ชาร์จไฟไม่เข้านะครับ แล้วก็ จ่ายไฟไม่ออกนะครับ ซึ่งในสมัยนี้ครับ power bank เนี่ยมีขายอยู่เยอะแยะเลยนะครับ ผมใน ร้านค้าต่างๆนะครับ ทั้ง ทางร้านค้าออฟไลน์ออนไลน์นะครับ ผมราคาถูกๆเนี่ยก็เยอะเลยหลายคนนะครับก็เลยตัดสินใจซื้อมาใช้งานแล้วก็เจอปัญหานะครับ เสียเนี่ยทิ้งไปเยอะเลยทำให้เราเนี่ยต้องเสียเงินซื้ออยู่กันบ่อยๆนะครับ ก็สร้างความหงุดหงิดให้กับเราเนี่ยไม่มากก็น้อยเหมือนกัน ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็มีตัวช่วยนะครับ ผมที่จะแทน power bank ที่น่าสนใจตัวหนึ่งมาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ ก็เป็นตัวนี้เลยครับผมอะแดปเตอร์แบตเตอรี่ power bank แบบพกพานะครับ ซึ่งสามารถเสียบกับแบตเตอรี่ตั้งแต่ สิบสี่ โวลต์ถึง ยี่สิบเอ็ด โวลต์ แปลงไฟออก ห้า โวลต์นะครับ ด้วยกระแสที่สูงนะครับ สอง แอมป์ โดยจะมีรูเสียบพอร์ต ยู เอส บี มาให้ถึง สอง ช่อง แถมด้วยหลอดไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างมาให้ หนึ่ง หลอดนะครับ ซึ่งในบ้านของเพื่อนๆบางท่านนะครับ หลายคนเนี่ยมี เครื่องมือช่างพวกไร้สายนะครับ เป็นของแบรนด์ Makita นะครับ หรือว่าเครื่องมือที่ใช้แบตทรง Makita นะครับ มีขั้วเสียบแบตที่เหมือน Makita เนี่ย ซึ่งก็จะมีอยู่หลายยี่ห้อด้วยกัน ที่บ้านผมก็มีอยู่เยอะเลยนะครับ ทีนี้เวลาเราจะเอาไปใช้งานก็ง่ายมากๆเลยครับ เราก็จะเอาอะแดปเตอร์แบตเตอรี่อันนี้นะครับ สวมเข้าไปที่แบตเตอรี่ได้เลย การสวมเนี่ยก็จะแน่นพอดีนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบเสียบสายชาร์จกันดูนะครับผม จะมาลองชาร์จโทรศัพท์มือถือให้ดูกัน นี่นะครับผมชาร์จได้ตามปกติเลยนะครับ ผมไม่มีปัญหาส่วนอีกช่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาชาร์จแบตนาฬิกาสมาร์ทควอทนะครับผม นี่เลยครับผมดีมากเลย เราก็สามารถชาร์จได้ทั้งสองช่องเลยสองเครื่องพร้อมกันนะครับอ่าเดี๋ยวมาลองเปลี่ยนมาเสียบใส่ตัวแบตก้อนใหญ่กันมั่ง เราจะมาลองดูแสงสว่างจากหลอด แอล อี ดี กันมั่งนะครับผม ให้เรากดที่ปุ่มสีขาวด้านบน นี่ครับผมสว่างมากเลยนะครับผม เวลาที่บ้านใครไฟดับหรือว่าจะหาของในที่มืดที่ไม่มีแสงไฟนะครับผม ตัวนี้ก็สามารถช่วยเราได้เยอะเลยนะครับ แสงไฟเนี่ยสว่างจ้าสว่างมากเลย ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์แปลงไฟอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจเลยนะครับผม เป็นอะแดปเตอร์ power bank ที่ช่วยแก้ปัญหาให้กับเราได้ดีเลย ในกรณีที่ power bank ของเราเนี่ยเกิดปัญหาเกิดเสียเกิดใช้งานไม่ได้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการทดลองใช้งานดูแล้วก็ชอบใจนะครับผม พอดีที่บ้านเนี่ยมีแบตเตอรี่ของเครื่องมือช่างไร้สายอยู่หลายก้อนที่มีทรงแบบ Makita เนี่ยนะครับผม ได้ตัวนี้มาก็เลยเอาไว้เสียบชาร์จมือถือได้แบบยาวๆเลย ส่วนระยะเวลาของการใช้ไฟในแบตเตอรี่ก็ขึ้นอยู่กับว่าแบตเตอรี่ของเราที่เอาอะแดปเตอร์มาเสียบเนี่ยมีกี่แอมป์นะครับ ถ้าก้อนใหญ่มีแอมป์ที่เยอะนะครับ ก็ใช้งานได้ยาวนานอย่างแน่นอน เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ลองซื้อหามาใช้งานดูกันนะครับผม หรือเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่ผมจะทิ้งเอาไว้ในคลิปนี้ก็ได้นะครับผมทั้งแท็กผลิตภัณฑ์สินค้าที่ขึ้นโชว์ทางหน้าคลิปนี้นะครับ แล้วก็ช่องคำอธิบายของคลิปนี้นะครับ กดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะไปเจอลิงก์สินค้านะครับ ผมจะทิ้งเอาไว้ทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee หรือจะเป็นลิงก์ที่ต้นคอมเมนต์ที่ผมจะปักหมุดเอาไว้ให้ก็ได้นะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวแนะนำอะแดปเตอร์ power bank แปลงไฟแบตเตอรี่เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ